พบกับเราช่องบักหล่าโอบบุญนะครับผม เมื่อเขาได้กองทรายใหม่นะครับโอบบุญโอ้โหฟินจัดเลยครับโอ้โห โอ้โหแต่ว่ายังไม่เต็มร้อยเพราะว่าแบตอ่อนนะครับผมแบตเตอรี่อ่อน ยังไม่เต็มที่นะครับผมโอ้โหได้กองใส่กองกองกองใหญ่ กองทรายเบลเลอร์ใหญ่เบลเลอร์เลยนะครับผมโอ้โหตอนนี้สนุกเขาละโอ้โหปีนแล้วครับปีนแล้วครับปีนแล้วครับ โอ้โหสนุกเขาละสนุกเขาละ <laughs> โอ้ยนาน นอนกิ้งแล้วโอ้โหนอนกิ้งแล้วนอนกิ้งแล้วตอนนี้ตกเด้ออบเด้อ ตกเด้ออบเด้อ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยกบน้อยเหมือนกบน้อยเลยนะครับ <laughs> โอ้ยปั่นกบน้อยเลยโอบุญโอ้ยหนอโอ้ยหนอโอ้ยหนอ <laughs> เออเออสนุกของเก่าเลยเออเออเออสูงมากก็ฟินจัดฟินจัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยฟินจัด <laughs> โอ้โหเด็กน้อยได้เล่นทรายครับถูกใจเขามากเลยโอบุญ อืมสนุกเลยนะอบเนาะเย็นเลยนะอบเนาะเออเย็นแหละนะอบเนาะเอ้ยสนุกเขาละก็ได้สนุกเขาละอืม มีความสุขหลายอะไรเอ้ยกับกองทรายโอ้ยโอ้ยโอ้ยนอนกิ้งแล้วตอนนี้นอนกิ้งแล้วตอนนี้เอ้ยเอ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว แม่เตยอยากเล่นด้วยแล้วแม่เตย <laughs> เอ้ยนะครับผม ขอบคุณแม่ทุกท่านนะครับผมที่สนับสนุนกองทรายกับน้องโอบุญของเรานะครับผมสวัสดีครับผม